สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในเช้าของมือวันที่ สิบหก เดือนธันวาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดภาพพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางเสาร์นี้นะคะ ของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาถามหาหลายอยู่นะคะปู่
แม่นผู้ใดก็คล้องเนาะเพราะว่าเสามืดนี่มันก็มืดรุดโค้งสุดท้ายแล้วเออมือ
ค่ะ
โลกมือมันแล้วนี่ก็เลย
ค่ะปู่
ปู่ก็ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ก็เลย
ค่ะ
คือมันเลขอยู่แล้วสินี่
ค่ะปู่
เพราะว่าฝันขุดขุดมันหลุมลงไปเป็นหลุมกลมๆมาละบัดนี้จับเอากิเลสไหม
ค่ะ
จับกิเลสกี่ปมไหมจับมาตัวไหนบีบหัวบีบหัวทุกตัวไหมจับเอาจับเอาแล้วก็บีบหัวจับเอาก็บีบหัวบ่แม่นมันตายมันอยู่หรอบ่สันนี่
อืม ค่ะปู่
คันมันตายแล้วก็ที่มันเลขตัวนี่ละตัวอันสองหานี่ละเด้อ
สอง
สองหาหาสองนี่ละที่เป็นอยู่หรอวะครับศูนย์เจ็ดนี่ละพอปูเน้นในมือนั่น
สองห้ากับศูนย์เจ็ดบ่ค่ะปู่
อืมสองหากับศูนย์เจ็ดกับกับหนึ่งสี่นี่แหละ
กับหนึ่งสี่ค่ะ
มัน เออเพราะว่ามันสิเป็นคู่ใดตอนละเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เป็นตัวแต่ว่าขุดหลุมลงไปสิเป็นเลขล่างเนี่ยผู้ว่า
ค่ะ
คือวันหันเห็นบ่ปู่ฝันว่ากบบ่มีมีเต้าหู้เห็นบ่
ค่ะ
แต่ว่าปู่วันหันปู่ก็เน้นที่หกศูนย์เนาะ
ค่ะ
ปู่ก็บ่ยับแต้มให้นี่ล่ะเพราะว่าบัดนี้ปู่ก็ขุดหลุมลงไปอีกกี่ปมบีบหัวทุกตัวคือมันคือมันอยู่แล้วซะนี่บีบหัวให้ตายสุโตเลยนะ
ค่ะ
ผู้ยันมันเลขอยู่แล้วยันมันนี่แหละตัววงกลมแดงเลยตัวสองหานี่
ค่ะ
ตัวสองหานี่วงกลมแดงเลย
ค่ะ
ตัวว่ามันสีอยู่เหรอล่ะเรื่องเบิ่งกันเลย
ค่ะ
แต่ว่ากันเป็นข้างบนสามตัวนี่เห็นเจ้าอาวาสนี่มันสิบ่แม่นเก้าสี่บ่
เก้าสี่สวัสดีค่ะปู่
เพราะว่าศูนย์ เออศูนย์ให้กันมันศูนย์ให้กันอาจจะเป็นอาจจะเป็นเก้าสี่ก็ได้เก้าสี่เพราะว่าสามคนศูนย์ให้กันเลยมันสิเป็นอาจจะเป็นศูนย์เก้าสี่ก็ได้
ค่ะ
ต้องมันเรื่องเดียว
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์จะเป็นศูนย์เก้าสี่แต่ว่ามีผู้หนึ่งล่ะศูนย์ให้หมู่ตีหมู่อยู่น่ะ
อืม ค่ะปู่
นี่ล่ะผู้ก็เลยว่าขันแม่นว่านั่นก็อาจจะเป็น อ่าผู้หนึ่งศูนย์ผู้หนึ่งศูนย์อาจจะเป็นผู้ผู้เดียวเนาะมันสิอาจจะเป็นหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าบ่เหรอ
ว่าเป็นแล้วสิ บ่บ่
นั่นเฮ็ดบุญเด้อเขา
โอ้ค่ะค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังค่ะปู่ค่ะ
อืมนี่หมู่คนนำอาจจะมีเสียง
ค่ะ ค่ะ
นี่ละผู้ว่าที่เป็นตีตัวนี้ละกันบ่นั่นก็สิกันเขาตัดออกเป็นสองตัวจะเป็นเก้าสี่เก้าสามนี่ละ
เก้าเก้าสี่เก้าสามค่ะปู่
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้ละเพราะว่ากันตัดออกสองตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่ากันกันกันเล่นตัวเดียวเลยก็จะ
ตั้งเราเป็นก๋วยเตี๋ยว
อาจจะเป็นหนึ่ง
อย่าลืมนะ
หนึ่งศูนย์เก้านะ
จ้าปู่
เพราะศูนย์มันต้องติดเนาะจังหวัด
เน้นว่าติค่ะปู่
ต้มยำมันไม่ได้สูบยาไก่เนาะไก่แล้ว
ก็ฝันยังที่ละนี่ก็เลย
ค่ะค่ะ
นิ่นเล่นให้เพิ่นหน่อยหน่อยตัวรถ
จ้าปู่
มันเรียกทางบนอาจจะเป็นตัวนี้เพราะว่าครับเพราะว่าเออแต่ว่าเออก็อาจจะมีตัวหนึ่งนะเพราะคือพ่อพอดีบ้านเลขที่
ค่ะ
บ้านเลขที่เพราะว่าบ้านเลขที่มันเป็นหนึ่งเจ็ดแต่ว่าผู้ไปเน้นศูนย์เจ็ดนะที่กันมันเป็นบ้านเลขที่ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเพราะว่ามันเห็นแต่บ้านเลขที่ในที่แรกเนี่ยหลังแรกนะ
ค่ะ ค่ะปู่ปู่ถ้าปู่บ่สะดวกก็บ่เป็นหยังค่ะปู่ค่ะ
ก็บ่ไปหยังดอกนั่งอยู่ในรถก็บ่ไปหยังเพิ่นก็บอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็เงียบอยู่
จ้าจ้า เออเออค่ะค่ะได้ค่ะปู่ค่ะ ก็มีสองห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่งศูนย์เก้าเก้าสี่เก้าสามกับหนึ่งเจ็ดนะคะปู่คะ
อืม อืมแม่นแม่น
ค่ะ
นั่นละตัวเน้นตัววงกลมตัวบอกนั่นล่ะ
ค่ะได้ค่ะปู่คะ
อืม
ค่ะ
ไปแค่ได้เวลาไปล่ะ
อ่าหาหน้าที่พอดีค่ะปู่คะได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวข้าน้อยไปเว้าตื้มก็ได้ค่ะ
ไอ้ทุกผู้ทุกคนน่ะมีโชคมีหมันมื้อนี้ก็ได้มือเป็นมือโชคมือหมันแล้วเนาะ
ค่ะ
อืมให้มีโชคมีหมันสุขทุกคนได้จับเงินแสนเงินล้านสุขทุกคนมื้อนี้ก็ได้
ค่ะ
เป็นมือโชคมือหมันแล้วเฮงๆปังๆสุขทุกคน
ค่ะ
ผู้ใดติดตามก็ได้บางหันก็อย่ามันแตกสามตัวเนาะ
ค่ะ
บางหันผู้มือที่เน้นจังซี่ล่ะก็อย่ามันเข้าสามตัวก็เซ็ต
เจ็ด
สามสี่เนาะ
เจ็ดสี่สามค่ะ
ที่สามตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วงวดนี้ก็ให้เขาอีกนะนี่ก็ได้
ค่ะปู่
เอฟซีผู้มันติดตามที่ยังกันได้เงินใส่ปีใหม่เนาะ
ค่ะปู่
เออเงินใส่ปีใหม่ได้มันถึงฮอดสุดท้ายของปีใหม่แล้วนี่ก็
จ้า
มันสิฮอดสุดท้ายปีเก่าแล้วก็สิขึ้นปีใหม่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มีโชคมีหมันสุขสุขคนทั้ง เอฟ ซี เอฟมิน
ค่ะ
มีโชคมีหมันแล้วสี่โมงแลงก็ได้เฮ้น้ำปูหมดประเทศรถ
ค่ะปู่
ผู้ไปเป็นติดตามก็เลยกันกดไลค์กดแชร์ทั้งสองนำเด้อเพราะมีกำลังใจทุกคลิปนี่ก็เลย
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์เพราะมีกำลังใจทุกคลิปนี่ก็เลย
ค่ะปู่
เอาก็สิมีเท่านี้ล่ะเนาะ
จ้าปู่ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ
อืมเอาเอาเจริญพร
กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่ค่ะมีหนึ่งศูนย์เก้า สองห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ เก้าสี่เก้าสามแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องคะปูแล้วเน้นหนึ่งศูนย์เก้ากับสองห้านะคะพี่น้องคะเอาจากไหนก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเสาร์นี้นะคะสรุปโค้งสุดท้ายแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะมื้อนี้ปู่เราก็อ่าไปแพ้เขาเนาะพี่น้องเนาะออกไปแต่เช้านะคะ ปู่เราก็เลย นำแนวทางมาฝาก น้อยๆซ้ำนี้นะคะมื้อนี้ค่ะพ่อพี่น้องคะเน้นหนึ่งศูนย์เก้ากับสองห้านะคะมื้อเช้านี้ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นโทรมาถามแนวทางของปู่นี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แนวหน่อยอย่าเข้ามาพ่อแม่พี่น้อง เอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันหมาลำลำนี้ด้วยเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทาง จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรค่ะแนวทางทั้งหมดทั้งมวลของปู่ ก็มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันไหม กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ